กลับเข้าสู่รายการร้อยเรื่องร้านในช่วงแต่งร้านนะคะ และเช่นเคยค่ะ ต้อนรับพี่ตุ้มค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตุ้มค่ะ
สวัสดีครับน้องตูนครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับคิดถึงจังเลยนะไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับคุณผู้ชมครับครับ
คิดถึงใช่ไหมคะ ทุกสัปดาห์ค่ะเราต้องกลับมาพบกันนะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะพี่ตุ้มเราจะมาออกแบบร้านเสื้อผ้า
ร้านเสื้อผ้า
แต่ว่าไม่ใช่เสื้อผ้าสไตล์แฟชั่นทั่วไป
อืม
ร้านนี้เขามีดีไซน์ค่ะ เพราะคุณแอมนะคะ ผู้เป็นเจ้าของเนี่ยเขาหลงไหลในสไตล์ยุค 60 ค่ะพี่ตุ้ม
โอ้โหเรียกได้ว่าแต่คุณแอมเนี่ยอายุไม่
ย้อนวัย ใช่ก็รุ่นตูนอย่างเงี้ยแหละค่ะ
ถึงยุค 60 นะเพราะถ้า 60เนี่ยก็คือรุ่นพี่ชายของพี่ตุ้มหน่อยหนึ่ง
พี่ตุ้มยังไม่ใช่ 60 พี่ตุ้มก็ไม่ทันค่ะคุณผู้ชมพี่ตุ้มก็ไม่ทัน
<laughs> มา เออไม่ทันนะครับ60นี่ต้องรุ่นคุณพ่อแหละ
<laughs> อ่า
นะครับคุณพ่อหรือคุณอาพี่พ่ออะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับเพราะว่าถ้าพูดถึง60เนี่ยพี่ตุ้มจะนึกถึงสมัยที่แบบว่าเขาเรียกโกหลังวังอ่ะ
ค่ะ อืม อ่า
เอลวิสคลิปวิเทอร์
ต้องใส่กางเกงขาบานๆอย่างเงี้ยเหรอคะพี่ตุ้มอืม
นั่นเลยแล้วก็ร้องเพลงแล้วก็มีแบบโยกไปโยกมาอะไร
ตึงดึงอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อย่างนั้นนะใช่ไหมครับบางคนเนี่ยจะเข้าใจผิดยิ่งยุคหลังๆเนี่ยก็มาบอกว่าเข้าใจว่า60เนี่ยมันมีต้องมีฮิปป้งฮิปปี้หรืออะไรงั้นซึ่งไม่ใช่อันนั้นจะเป็นพวก70แล้วก็คือยุคหลังมาแล้วนะครับ
ไม่ใช่ อื ม ค่ะ
แล้วก็ใส่กางเกงแบบว่าขาบานมากๆใส่รองเท้าส้นหนาๆเนี่ยไอ้พวกนี้ก็เป็นแบบยุคดิสโก้อ่ะคือ70ไปนะครับ 60เนี่ยจะเป็นคนละแบบน้องตูนรู้ไหมแฟชั่นเขาเป็นยังไง
อ๋อ ค่ะ แฟชั่นเนี่ยเขาบอกมาเลยนะคะว่าสมัยนั้นเนี่ยเขาจะใส่เขามีชื่อเรียกเขาเรียกว่า mod look ค่ะพี่ตุ้ม
นั่นแหละครับก็คือสมัยก่อนเนี่ยเขาก็แบบผู้ชายก็จะมีสไตล์ใช่ไหมฮะต้องใส่กางเกงขามอสอะไรเงี้ยนะครับส่วนผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นแบบแนวแบบว่านุ่งสั้นๆหน่อย
อืม ค่ะ เป็น mini skirt อย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ สาวใดขาสวยพี่ว่าคล้ายๆกันยุคนี้เหมือนกันนะชอบใส่กางเกงนุ่งสั้นๆกันเป็นกระโปรงนะครับเป็นสั้นๆนะครับแล้วก็มีผู้นำแฟชั่นเลยตอนนั้นเนี่ยนางแบบที่เรียกว่าพูดถึงเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยต้องบอกว่ารู้จักทวิกกี้นะครับก็เลยเป็นชื่อทรงด้วยว่าทวิกกี้อย่างเงี้ยนะครับ
อ่า ค่ะเป็นกระโปรง อืม ต้องรู้จัก อื ม เป็นทรงกระโปรงทรงอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะพี่ตุ้มแต่ว่าคุณทวิกกี้คนนี้เขาจะต้องเป็นผู้นำแฟชั่นที่โด่งดังในช่วงนั้น
ใช่ ใช่เลย เพราะงั้นเนี่ยดนตรีเอ่ยนะครับแฟชั่นเอ่ยนะครับการอยู่อาศัยไลฟ์สไตล์ต่างๆเอ่ยก็แบบบิวขึ้นมาเพื่อจะทำให้คนเนี่ยมีความสุขนั่นเอง
ค่ะ มีสีสันมีความสนุกสนานเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ
อืม ใช่ครับรถยนต์ตู้เย็นนะครับเครื่องดูดฝุ่นสมัยก่อนเนี่ยซึ่งเป็นของใหม่หมดเลยนะก็ถูกคิดขึ้นมาเพื่อเหมือนว่าตอบโจทย์แต่ว่าโอ้แม่บ้านอเมริกันสมัยนั้นเนี่ยก็แบบว่ามาตามห้างอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มาดูพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าใหญ่ๆในบ้านเราถ้านึกถึงแบบทีวีที่มันแบบมีปุ่มใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับปุ่มขาวดำที่เป็นเปลี่ยนช่อง
อื ม อ่า ค่ะ อ่าฮะ อื
พวกเนี้ยต่างๆเนี่ยก็คืออิทธิพลของ60นั่นเองครับ
ม เอาละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ และนี่ก็คือที่มาของยุค 60 นะคะ เพราะฉะนั้นพี่ตุ้มจะใช้กลิ่นอายหรือว่าแรงบันดาลใจเหล่านี้ในการตกแต่งให้กับคุณแอมกับร้านที่ชื่อว่า
อ่า ครับ อืม
A60 ค่ะพี่ตุ้ม
A60 นะครับก่อนอื่นนะครับก็ชวนคุณผู้ชมเนี่ยมาดูเรื่องของพื้นที่กันก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
ร้านของคุณแอมเนี่ยเราเป็นร้านเสื้อผ้านะครับเราก็ต้องมาแบ่งหมวดหมู่การแยกประเภทให้ดีนะครับโดยเฉพาะร้านเสื้อผ้านะคุณผู้ชมครับที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือหุ่นโชว์
ขายเสื้อผ้า อ่า ค่ะ หน้าร้าน
หน้าร้าน
เพราะว่าบางท่านอาจจะรู้สึกว่าหนึ่งเป็นการลงทุน
ใช่
นะคะอาจจะมองว่าเอ๊ะเรามีเสื้อผ้าข้างในให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลยอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องมีหุ่นโชว์หน้าร้าน
อืม ครับ
แต่ในทางกลับกันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากใช่ไหมคะพี่ตุ้ม
ถูกต้องเลยบางร้านนะบอกคุณผู้ชมนะครับเวลาร้านเสื้อผ้าขายไม่ดีเนี่ยนะครับเคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าที่หุ่นโชว์
อืม แล้วจะขายดีเลย
มันจะทำให้คนผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาจะดูไงดูตอนเปลี่ยนก็คือว่าเฮ้ยร้านมีชุดใหม่อะไรมาจริงไหม่แต่พอ่ดูตอนเสร็จปุ๊บก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยมีอะไรใหม่เข้าไปดูซะหน่อย
อ่าใช ใช ถูกต้องเพราะว่าต้องบอกว่าหุ่นโชว์เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของร้านนะคะพี่ตุ้มว่า
นะครับ ใช่
ร้านเนี้ยชุดที่เขาขายดีชุดยอดนิยม New Collection เนี่ย
อ่า
หุ่นเขาใส่อะไร
ถูกต้อง
ถ้าใส่ตัวนั้นแล้วแบบพอคนเดินผ่านไปผ่านมาแล้วสะดุดตาแน่นอนเลยว่าต้องเข้าไปที่ร้านแน่นอน
ถูกครับและถ้าเกิดหุ่นโชว์นะครับเป็นชุดแบบน้องตูนใส่อย่างเงี้ยเอ้ยแล้วมีรูปน้องตูนประกอบโอ้โหต้องเหมือนน้องตูนเนี่ย
อืม อ่า ใส่แบบดาราอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใส่แบบดารานะครับอะไรอย่างนั้นเป็นต้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยมุมแรกที่เราจะพูดถึงกันก็คือเป็นมุมที่เราเรียกว่าเป็นที่ตั้งของ display นะครับหรือเป็นบริเวณที่ตั้งหุ่นโชว์ซึ่งร้านคุณแอมเนี่ยนะครับพื้นที่ไม่ได้กว้างมากนะครับ2 เมตรเองนะครับหน้าร้านเรียกได้ว่าเป็นตรอกเลยแหละแล้วก็ลึกเข้าไปยาวเลย
ค่ะหน้ากว้าง อืมแต่ลึกถึง8 เมตรค่ะพี่ตุ้มอืม
ถูกต้องแล้วครับเพราะงั้นเนี่ยทางด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็ทำเป็นแบบ
ค่ะ
stand นะครับเพื่อจะวางหุ่นโชว์ได้นะครับแล้วก็ถัดไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็เป็นการแบ่งประเภทของเขานั่นคือว่าพอหลังจากหุ่นโชว์แล้วก็อาจจะวางกระเป๋าวางรองเท้านะครับในสุดก็จะเป็นแคชเชียร์นะครับ
อืม อ่า สินค้าต่างๆ
ถูกต้องแล้วด้านหลังสุดก็จะเป็นห้องรองชุดนะครับแล้วก็ตลอดแนวอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับเราก็ออกแบบให้เป็นที่โชว์เสื้อผ้านั่นเองนะครับก็เป็นแบบเสื้อผ้าที่ยาวตลอดแนวนะครับบริเวณที่เป็นราวโชว์เนี่ยเราอาจจะต้องมีการทำไฟให้สวยนะฮะน้องตูนนะครับและ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะเป็นการส่อง
ถูกต้อง
เหมือนเน้นย้ำสินค้านะคะ
ไฟที่ดีเนี่ยก็ต้องเป็นไฟ 60 เนี่ยก็คือต้องเป็นไฟเป็นแบบคล้ายๆฮอลลีวูดหน่อยเป็นดวงดวงดวงนะครับใครเคยเห็นแบบภาพของลาสเวกัสสมัยโบราณเนี่ยนะครับ
อ๋อ เหมือนปิงปองอย่างนี้ป่ะคะพี่ตุ้ม
ป้ายโฆษณาก็จะมีไฟปิงปองอยู่รอบๆอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าโต๊ะแต่งตัวของสาวๆสมัยโบราณนะครับ
อ่า ค่ะใช่ที่มีแบบรอบอย่างนี้เลย
เราก็จะมีไฟ รอบๆนะครับเรานำ decorate ของไฟมานะครับแล้วก็ใช้ wall covering นะครับหรือบางท่านบอกว่าเป็น wallpaper ก็ได้นะครับลวดลายที่มันเป็น 60 นะครับเลือกลายสีเหลืองนะครับตัดกับสีดำนะครับซึ่งจะทำให้เกิดลาย
ค่ะ อืม
pattern ที่ซ้ำนะครับแต่ได้กลิ่นอายของ 60 เนี่ยครบถ้วนเลยนะครับมีหุ่นโชว์ด้วยนะครับด้านล่างนะอย่าปล่อยให้เสียประโยชน์นะครับหารางใส่ลูกล้อมานะครับวางรองเท้าที่มีสีหรือมีเฉดที่เข้าชุดกันนะครับอย่าลืมนะครับสาวๆเนี่ยเวลาเข้าร้านเสื้อผ้าเนี่ยกระจกต้องมีบานใหญ่ๆด้วยนะครับจะช่วยนะครับให้เราเนี่ยสามารถเช็คความเรียบร้อยดูทาบตัวดูอะไรบรรยากาศของการซื้อก็จะสนุกสนานนะครับเรามาดูอีกฝั่งดีกว่านะครับอีกฝั่งหนึ่งมีอะไรบ้างน้องตูน
อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะที่ขายไม่ได้อย่างที่พี่ตุ้มบอกว่าสินค้าลักษณะอื่นๆที่เขาขายไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านะคะเรื่องของหมวกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีการ
อืม อ่า ครับ
display หรือว่าจัดโชว์ให้สวยงาม
ครับ
นะคะโดยการที่เราจะ
ฮะ
ปกติเนี่ยคือเขาถ้าการขายหมวกนี่ถ้าวางซ้อนๆกัน
อืม
มันก็จะมองไม่เห็นถึงความสวยงามและแก้ปัญหายังไงดีคะพี่ตุ้มลักษณะนี้
บูบี้ด้วย เอาไว้ติดข้างผนังดีกว่านะครับเราทำเป็นราวเหล็กติดข้างผนังนะครับมีแกนยื่นออกมาแล้วหมวกแขวนไว้นะครับเราก็จะเห็นทรงของหมวกที่ชัดเจนนะครับส่วนช่องว่างที่เหลือนะครับเราก็แขวนกระเป๋าให้เข้าเซตกันนะครับเมื่อกี้น้องตูนได้แนะนำไปแล้วนะครับคุณแอมครับข้างล่างอย่าทิ้งไว้เฉยๆก็วางรองเท้านะครับตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้สีสันของร้านบรรยากาศของร้านเนี่ยชวนมองนะครับจุดนำสายตาก็ไม่เร็วนะครับต้องเอามาใช้ด้วยนะครับวางไอ้ตัวไฟที่ตูนเรียกว่าไฟปิงปองเนี่ยไล่ตั้งแต่
โอ้โห ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า อืม อ่า
display ข้างหน้าร้านนะครับหุ่นโชว์ก็ต้องเป็นหัวไฟปิงปองด้วยนะคนจะได้เห็นสีสันที่สวยงามนะครับหลังร้านนะครับเรายกพื้นขึ้นมานิดนึงเพื่อเปลี่ยนอารมณ์เพราะร้านมันลึกยาวนะครับตรงนี้เนี่ยเราอาจจะยกพื้นเป็นพื้นไม้สำเร็จรูปก็ได้ง่ายๆนะครับอันนี้ไม่กี่ตังค์นะครับใช้แคชเชียร์ยังไงดีน้องตูน
อ่า ค่ะ อือหือค่ะ แคชเชียร์ใช่ไหมคะจริงๆเราก็ทำเป็นเคาน์เตอร์แต่เคาน์เตอร์ปกตินี่ก็สมมติว่าเป็นเคาน์เตอร์ธรรมดาเราก็เสียดายพื้นที่ของ
ครับ
top
ใช่
บนข้างบนเคาน์เตอร์ไปใช่ไหมคะเราก็ทำเป็น
ถูกต้อง
top กระจกแล้วด้านล่างหลังจากที่คุณแอมได้บอกว่าขายเครื่องประดับด้วยนะคะนอกจากจะ
อ่า ครับ
display ในแต่ละชุดแล้วเนี่ย
อืม
ตรงเคาน์เตอร์เนี่ยเป็นจุดสำคัญที่ทุกคนต้องมาจ่ายเงิน
ถูกต้องเลย
อ้าวระหว่างจ่ายเงินรอตังทอนรอเซ็นบัตรเครดิตเนี่ยถ้าเห็นเครื่องประดับที่อยู่บนเคาน์เตอร์จ่ายเงินตรงเนี้ยอาจจะทำให้ตัดสินใจซื้อเพิ่มมากขึ้น
โอกาสในการขายก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับส่วนด้านหลังนะครับก็เป็นห้องรองเสื้อก็ใช้เป็นลักษณะราวเหล็กธรรมดานะครับเจาะรูนะครับเหมือนกับราวผ้าม่านนะครับแล้วก็ใช้ผ้าหนาๆนะครับสีเข้มเนี่ยทำเป็นม่านปิดไว้นะครับข้างในอย่าลืมนะครับถอดเสื้อผ้าเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องเตรียมฮุกสำหรับแขวนเสื้อผ้าด้วยนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยออกแบบสวยหมดทุกอย่างข้างในห้องรองเนี่ย
อ่า ค่ะ อือหือ รูด ค่ะ แขวน ค่ะ ไม่มีที่แขวน
ต้องมีกระจกเงาต้องมีที่แขวนเพราะว่าเราต้องถอดชุดของเราออกแล้วแขวนไว้นะครับต่างๆเหล่านี้หรือจะมีมานั่งนะสักตัวหนึ่งถ้าห้องกว้างพอก็ดี
อ่า ค่ะ
เพราะบางทีเนี่ยบางชิ้นเนี่ยนั่งจะถอดได้ง่ายกว่า
อ่า ค่ะ
นะครับการใส่สิ่งเล็กๆน้อยๆลงไปอย่างนี้นะครับจะเป็นการเพิ่มนะครับเขาเรียกว่าใส่ใจในรายละเอียดกับลูกค้ามากขึ้นนะครับเราก็จะหวังว่านะครับร้านที่เราแนะนำเนี่ยคุณแอมลองไปปรับปรุงดูนะครับก็อาจจะทำให้ร้านเนี่ยมียอดขายเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือการออกแบบร้าน A60 นะคะที่พี่ตุ้มได้แนะนำไปตุนว่าคงจะถูกใจคุณแอมนะคะทั้ง
ครับ ครับ
สไตล์การออกแบบในยุค 60 นะคะแล้วก็กลยุทธ์ต่างๆในการขายนะคะแน่นอนเลยค่ะว่ายอดขายของคุณแอมนั้นจะต้องเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเลย
อืม แน่นอนเลยครับครับ
นะคะและถ้าคุณผู้ชมท่านใดค่ะอยากจะมีร้านสวยๆแบบนี้นะคะก็ติดต่อมายังรายการร้อยเรื่องร้านได้เลยนะคะโดยพิมพ์
อืม
SMS ค่ะคำว่าร้อยเรื่องร้านนะคะพร้อมทั้งชื่อคุณและก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับค่ะส่งมาที่เบอร์
ครับ
4642104 นะคะ
ครับและสมัยนี้นะน้องตูนนะโอ้โหคนที่ชมรายการเราเนี่ยติดต่อมาทุกช่องทางเลยนะครับ SMS ก็มีนะครับเมื่อกี้บอกว่า
ใช่แล้ว ค่ะ
Facebook ใช่ไหมครับโอ้โหนี่ Facebook ส่งมาทั้งภาพเล่ามาพรรณนามาสารพัดไม่เป็นไรนะครับติดต่อมายังไงเนี่ยทีมงานเราเนี่ยจะพยายามนะครับตอบให้ได้ทุกคำถามเลยครับแต่จะต้องช้านิดนึงครับตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าแบบโอ้โหมา
ใช่ ค่ะ อืม คิวเยอะ
คิวเยอะเลยนะครับ
แต่ติดต่อมาเถอะค่ะยังไงเราใจดี
ใช่นะครับเดี๋ยววันหลังเราจะหารูปแบบใหม่บางทีเราอาจจะตอบคำถามทาง
นะคะ
Facebook ดีไหมจะได้ถูกใจนะครับถ้าติดต่อมาทาง
อ่า
Facebook เยอะๆนะครับเราอาจจะมีเจ้าหน้าที่ช่วยดูเลยแล้วก็บางทีบางเรื่องเนี่ยนะครับเราอาจจะหาเขาเรียกอะไรหามุมมองหาการแนะนำร้านค้าหรือมีปัญหาในเรื่องของเรียกว่าหาซื้อของแบบที่รายการแนะนำไม่ได้นะครับถามว่าใน
ใช่ ค่ะ อืม
Facebook ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องแต่งร้านทั้งร้านก็ได้
ค่ะ ถูกต้องนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะพี่ตุ้มและตูนค่ะก็จะมาพูดถึงไอเดียในการตกแต่งร้านต้องบอกว่าร้านนี้เด็ดจริงๆเป็นร้านขนาดใหญ่จะเป็นร้านอะไรนั้นนะคะติดตามในช่วงไอเดียร้านเด็ดช่วงหน้าค่ะ
นะครับ เด็ดจริงๆ ห้ามเปลี่ยนช่องนะครับ